สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวของวันที่ ยี่สิบหก เดือนแปด สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ มัดรวมสามน้อยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางฟังคำเตือนก่อนจ้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ มาดูผลของวันที่ ยี่สิบห้า กันก่อนนะคะ แอดให้เด่น ห้า เด่น สอง นะคะ ตัวรองก็จะเป็นศูนย์วิ่งรูดค่ะ เม็ดเดียวนะคะ แอดรูด ห้า นะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพื่อนๆจ๋าดูแล้วไม่มีเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ห้า ค่ะ พิเศษนะคะออก เจ็ดสามเก้า นะคะ หลุดนะคะเพื่อนๆจ๋าต้องขอโทษขออภัยค่ะ เจ็ดสาม ล่าง อันนี้ก็หลุดค่ะ ปกตินะคะ ห้าแปดเก้า ห้าแปด มาอยู่ข้างหน้าค่ะเพื่อนๆจ๋า ห้าแปดเก้า ปกติเข้าเฉพาะ วิ่งรูดนะคะ มาบนค่ะ ห้า นะคะ มาเฉพาะตัววิ่งตัวรูดนะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดจ้า เจ็ดแปด ล่างนะคะ ล่าง เจ็ดแปด นี้ก็หลุดจ้า วี ไอ พี สี่สองหนึ่ง วิ่งรูดสองมาค่ะ เข้าตัวเจาะสองหนึ่งตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้จ้า ล่าง แปดสาม แปดสาม นี่ไม่หลุดนะคะเพื่อนๆจ้า มีแต่ศูนย์แปดห้าแปดนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวของเรานะคะ เมื่อวานหลุดนะคะเพื่อนๆจ๋าต้องขอโทษขออภัยนะคะ เข้าเฉพาะ วิ่งรูดห้านะคะ บนของปกตินะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้า สองหนึ่งชุดกันนะคะ ตรงๆค่ะ ตัวที่เน้นให้นะคะ วิ่งรูดสองค่ะ แต่แค่ วี ไอ พี นะคะ บน สองหนึ่งนะคะ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ มาตามต่อของวันที่ ยี่สิบหก กันเลยจ้า แนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวของวันที่ ยี่สิบหก เดือนแปด สองห้าหกสี่นะคะ มัดรวมสามน้อย วันนี้แอดให้เด่นสองกับหกนะคะ ตัวรองก็จะเป็นสามกับเก้าวิ่งรูดนะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองเอาตัวเด่นหรือว่าตัวรองนะคะ ไปจับคู่กับตัวที่ตัวเองชื่นชอบ หรือว่าไปวิ่งไปรูดได้นะคะ เม็ดเดียวนะคะ ของวันที่ ยี่สิบหก แอดรูดสองนะคะ ก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะคะ ตัวที่แอดชอบก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองหก และก็ สองแปด นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ ชุดกันนะคะ ก็จะมี แปดสาม สามเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า แล้วก็ ศูนย์แปด นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ แอดก็ไม่รู้นะคะว่าแนวทางจะออกตัวไหนนะคะ เพื่อนๆก็คำนวณตามสูตรนะคะ ก็อยากลองนำมาให้เพื่อนๆนะคะ มาแบ่งปันเผื่อมีคนชื่นชอบนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ